วัณโรคและปัญหาสุขภาพจิตเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย ส่งผลกระทบต่อตัวผู้ป่วยเอง ญาติ ผู้ดูแล รวมไปถึงคนในสังคม ตลอดจนส่งผลกระทบต่อปัญหาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศได้ ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องร่วมมือกัน ระหว่างการดำเนินงานด้านวัณโรคกับสุขภาพจิต เพื่อให้เกิดกลไกความร่วมมือ และการขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันควบคุมวัณโรค และสุขภาพจิต ตลอดจนการเร่งรัดคัดกรอง ค้นหาวัณโรคในผู้ป่วยจิตเวชและค้นหาโรคทางจิตเวชในผู้ป่วยวัณโรค เพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาตามมาตรฐานสากล รวมไปถึงพัฒนาศักยภาพการฝึกอบรมบุคลากร ผู้รับผิดชอบงานวัณโรค และสุขภาพจิต เพื่อลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากทั้งสองด้านนำไปสู่ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพที่ยั่งยืนต่อไป